ส่วนใหญ่คนที่ทัชบล็อกจะตีเนียนนะคะ แต่ไปดูลูกนี้ค่ะ
เนี่ยแก้วกัลยาเองก็
ไฟเชฟสปอร์ตคลับคานิน่าเสิร์ฟ เสิร์ฟไปหลังเปิดมือบนได้ครับไอ้ทักแล้วบอลเร็ว ทัชหรือเปล่า ไม่ทัชครับออกเลย
ผู้บรรยายยังบอกว่าไม่ทัชนะคะ
เนี่ยแก้วกัลยาเองเสิร์ฟ
ทางบาริสขอ challenge แล้วค่ะอู้น่ากลัวมาก
ทางบดิตเอเซนขอ challenge
เนี่ยครับแก้วกัลยาเองก็พยายามจะบอกนะครับว่าไม่ไม่โดนนะเธอเองก็มั่นใจว่าไม่โดนนะเธอเองก็มั่นใจว่าไม่โดนนะเธอเองก็มั่นใจว่าไม่โดนแม้แต่มีขยิบตาแบบนี้
มีแอบยิ้ม มีแอบยิ้ม
มีขยิบตานี่คือตีเนียนได้ไหมคะ ไปดูกันค่ะว่าทัชจะโดนหรือไม่โดน
เดี๋ยวดูว่า จะจำนนด้วยหลักฐานหรือเปล่านะครับ
ครับ
คือตอนตีนั้นบอลเหมือนจะ
โอ้โดนนะ
โดนสิครับโดนที่แม่เพราะบอล
สุดท้ายก็โดนค่ะเพราะขยิบตา
พุ่งลงครับแต่มันฉลับแล้วมันจะลอยต่อไปนะครับ
นี่แหละค่ะทีมไทยน่ารักมาก
ตอนแรกเหมือนว่าปฏิเสธ
น่ารักไปหมดตีเนียนไม่เก่ง
แต่พอมาเห็นขยิบตานี่แม่
เออ ตีเนียน
เหมือนสารภาพเหมือนสารภาพไกลๆ
ครับตีเนียนแต่ไม่ได้ผลนะครับแก้วกัลยา
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง
ชลาก็
และเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยในแมตช์ต่อไปด้วยนะคะ
เป็นคะแนนของทางฝั่งบริเอสเซนไป
เธอเองก็มั่นใจว่าไม่โดนนะเธอเองก็มั่นใจว่าไม่โดนนะเธอเองก็มั่นใจว่าไม่โดน